Hi สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นุชจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองโฮจิมินห์ระยะสั้นกันค่ะ เนื่องจากว่าเราจะไปญี่ปุ่นแล้วต้องไปต่อเครื่องนะคะที่เวียดนาม แล้วระยะเวลาค่อนข้างนาน 17 ชั่วโมงเลย ก็เลยคิดว่าจะแวะออกไปเที่ยวนอกเมืองกันนิดนึงค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันค่ะ
อยู่ที่ F4 แล้วก็ตอนนี้เวลา 10 โมงกว่าแล้วนะ เดี๋ยวเรารอเวลาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยลงไปข้างล่างแล้วกันค่ะ เดินขึ้นเครื่องกันทุกคน
สำหรับการไปเวียดนามครั้งนี้นะคะ นุชใช้บริการของสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์ค่ะ ซึ่งภายในเครื่องค่อนข้างกว้างนะคะ แต่ที่เราไปจะเป็นลำเล็กนะคะ แล้วก็ที่นั่งเห็นได้เลยว่ากว้างมากๆ แล้วก็ภายในนะคะ ก็คือจะมีอาหารแล้วก็ชาบริการให้ดื่มตลอดทางเลยค่ะ
ตอนนี้มาถึงเวียดนาม ออกมาจากตม.แล้วนะคะ จะบอกว่าตม.ที่นี่ออกมาสบายมาก คือแบบไม่ถามอะไรสักคำ คือมองหน้าปุ๊บ แล้วก็แต่ไม่ให้ออกเลยทุกคน ตอนนี้เราออกมาจากตม.แล้ว ต่อไปก็คือขั้นตอนของการไปแลกเงินค่ะ เราไม่ได้มาอยู่แบบไม่ได้มาเที่ยวแบบหลายวันแล้วนะคะ ก็เลยกะว่าจะ แลกแค่ เป็นเงินดอง โดยใช้เงินไทยนะคะ ที่ ประมาณ 1,000 บาท ความของฉันคือกลัวกระเป๋าหายมาก เพราะว่าเราต้องมาอยู่นี่คืนนึง ก็เลยไม่กล้าฝากไว้ เพื่อความสบายใจก็คือจะเอากระเป๋าไปด้วยนะคะ <laughs> ทุกคนตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้ว เราจะใช้บริการของรถของทาง โรงแรมนะคะ จะไม่เดินไป แต่ตอนนี้คือออกมาแล้วคือคนเยอะมาก
สำหรับโรงแรมที่เราจะไปพักกันในคืนนี้นะคะทุกคนก็คือโรงแรม Ibis Saigon ค่ะ จะบอกว่าที่โรงแรมค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆ เพราะว่ามีบริการรถตู้นะคะ รับส่งจากสนามบินไปโรงแรมนะคะทุกคนตลอดเวลาเลย ถ้าทุกคนมีไฟลต์บินค่อนข้างเช้าหรือว่าดึกแค่ไหนอะค่ะ สามารถเรียกใช้บริการกับทาง reception ของทางโรงแรมได้เลยนะคะ
ทุกคนวันนี้เรามาพักที่โรงแรม Ibis นะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนนะคะ แค่แบบว่ามาเหมือนหาที่พักเพื่อที่จะ transit นะคะ ของโรงแรมอะเขาจะมี service โดยการที่แบบว่ามี shuttle bus ให้ด้วย แล้วก็เวลาตามนี้เลยนะ
ตอนนี้เราเข้ามาที่ห้องของเราแล้วนะคะ ก็คือจะประมาณนี้เลยค่ะ ห้องไม่ได้เล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปด้วยนะคะ ก็คือแบบ เอาจริงๆคือดีกว่าที่นุชคิดไว้ด้วยซ้ำ แล้วก็มีแยกเป็นโซนเป็นสัดเป็นส่วนได้ดีมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ก็คือจะเป็นที่นอนของเราค่ะ ที่นอนก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ ทุกคนสามารถนอน2คนได้สบายๆเลย แล้วก็จะมีโซนเป็นเหมือนที่นั่งอะค่ะทุกคนตรงนี้ก็คือสามารถนั่งทำงานได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีโซฟาเล็กๆให้นั่ง ข้างๆกันเลยค่ะ แล้วก็ที่อยากให้ทุกคนดูมากก็คือเป็นโซนห้องน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำนะคะ พอเข้ามาก็คือจะแบ่งโซนเป็นโซนห้องเป็นโซนอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นโซนอ่างล้างมือล้างหน้าแปรงฟันต่างๆ แล้วก็จะมีชักโครกนะคะ แล้วก็จะบอกว่าสำหรับห้องนี้นะคะทุกคนเราจองมาในราคา 2,000 บาทเท่านั้นค่ะทุกคนจะบอกว่าถ้าทุกคนมองหาโรงแรมที่เอาไว้ไปtransit นะคะ แนะนำเป็นโรงแรมนี้เลยค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ในโรงแรมก็คือจะมีในส่วนของบริการของ slipper ค่ะสำหรับใครที่ไม่สะดวกเดินเท้าเปล่านะคะ ทางโรงแรมก็มีให้ด้วยนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็คือจะมีทั้งในส่วนของกาต้มน้ำแล้วก็น้ำเปล่า รวมไปถึงทีวี ทีวีของที่นี่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆ ก็คือแบบสามารถดูได้แบบสบายตามากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ต่อไปด้านนอกของเรานะคะ ก็คือจะเป็นโซนสวนแบบนี้เลยค่ะ พอแบบนั่งทำงานชิลๆแล้วก็สามารถดูสวนด้านนอกได้เลย
พอเรามาเช็คอินสักพักก็กำลังจะออกไปหาอะไรกินนะคะทุกคนที่หา location ดูเมื่อกี้ก็คือจะไปกินเฝอเวียดนาม มาถึงเวียดนามแล้วไม่กินเฝอก็คือมาไม่ถึงเวียดนามจริงๆนะคะ ทุกคนจะให้ดูทุกคนเห็นตึกแดงๆตรงนั้นไหมคะ ก็คือไอริสที่เป็นโรงแรมที่เรา มาพักกันคืนนี้ค่ะ แล้วข้างๆก็คือมี แฟมิลี่มาร์ทด้วย คือใกล้มากสะดวกมากคือตอนกลางคืนถ้าเกิดว่าหิวก็คือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีอะไรกิน ก็คือมี Family Mart นะคะ แล้วข้างๆนี้ก็คือจะเป็น ห้างอยู่ใกล้ๆด้วยคือเดินไม่ไกลเลยเอาเป็นว่าคือเดินไม่ถึง 5 วินาทีก็คือถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ ก่อนที่จะเข้าห้างก็คือมีเซเว่นสะดวกมาก แต่ไม่แน่ใจว่าเซเว่นเนี่ยเขาจะเปิด 24 ชั่วโมงหรือเปล่านะ ทุกคนอันนี้คือคล้ายๆ Starbucks มาก เอาดีๆ คือถ้าเกิดว่าแบบไม่เดินมาใกล้ๆอ่ะอาจจะเข้าใจผิดว่าเป็น Starbucks ได้เลยนะ แล้วก็มีช็อปของชิเซโดนะคะ แล้วก็มีเป็นรองเท้าชื่อโกซุโมะ ตอนนี้เราขึ้นมา2ชั้นแล้ว คือขึ้นมาไม่เห็นอะไรเลยทุกคน แต่ชั้น3จะเป็นฟิตเนส เป็นฟิตเนสนะคะ แล้วก็พอขึ้นมาชั้น 4 ค่ะ จะมีเป็นร้าน Taiwanese hot pot ก็คือเป็นคล้ายๆหม่าล่า ทุกคนคือเราชอบความแบบว่า เป็น food court ของเขามากอะคือเขาตกแต่งดีมากสวยมาก พื้นที่กว้างมาก มีหลายที่ให้เลือกนั่งได้เลย มาแล้วนะคะ แล้วน่ากินมาก แล้วก็เขาให้เยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวยังไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่า เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าแบบรสชาติจะเป็นยังไงกัน อร่อย เดี๋ยวมาลองกินเส้นนะคะ อร่อยมาก เส้นดีมากทุกคน อร่อยอ่ะ อันนี้จะเป็นผักที่เขาแถมมาให้นะคะเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้จะมีมะนาว แล้วก็พริก และแบบว่าปรุงเพิ่มเติมได้ แต่ยังกินผักอ่ะ เมื่อกี้ก่อนที่จะทานนะคะ รู้สึกว่าแบบว่ามัน อยากให้มันมีความเผ็ดนิดนึงก็เลยใส่เป็นตัวพริกเผาพริกเผาของเขามันดูแบบเหมือนเป็นพริกเผาจีนนะทุกคน แต่ว่าพอใส่ไปแล้วอะรสชาติเขามันไม่ได้แบบเผ็ดเหมือนพริกเผาบ้านเรา แล้วคือแบบ อร่อยอะ อร่อยเลย แล้วก็รสชาติมันจะแบบว่า เผ็ดนิดๆแต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดมากแบบว่าทานไม่ได้นะคะ หลังจากที่ไปกินเฝอมาคืออร่อยอย่างนี้เลยทุกคนแนะนำถ้าใครมาเวียดนามต้องกินเฝอให้ได้สัก ครั้งหนึ่งอ่ะต้องมากินให้ได้ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟนะคะ อยู่ก็ไม่ไกลจากโรงแรมเหมือนเดิม อยู่ใกล้ๆกับร้านเฝอที่มาเมื่อกี้ด้วยซ้ำนะคะ ก็เลยแบบว่าจะนั่งแบบชิลๆรอไปก่อนนะคะ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งอาจจะกลับโรงแรม
ตอนนี้กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ก็คือแบบกลับมาพักนิดนึงเพราะว่าเหนื่อยจากการเดินทางแล้ว แล้วก็ออกไปหาอะไรกินเรียบร้อย ไปนั่งชิลที่ร้านกาแฟแป๊บหนึ่งแล้วก็ เข้าเซเว่นมานะ แต่พอดีเสียดายมากคือแบตเตอรี่หมด ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูว่าแบบเซเว่นบ้านเขาคือแบบดีมาก คือเมนูเยอะมากเธอ แล้วก็แบบมีพวกเมนูกาแฟนู่นนี่นั่นอีกหลายอย่างเลย
ก็คือแบบถ้าเวลาหิวตอนกลางคืนไม่ต้องกังวลเลยว่าแบบว่าจะไม่มีอะไรกิน คือมีตลอดเลย เพราะว่าเซเว่นที่อยู่ตรง ข้างๆกับโรงแรมอะค่ะ จะเป็นโรงแรมจะเป็นเซเว่นที่เปิด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ก็คือไม่อดแน่นอน ตอนนี้เวลาน่าจะทุ่มกว่าแล้ว ออกมาหาอะไรกินนะคะ ก็มาแวะตรงโซน เซเว่น ก่อนหน้านั้นน่ะเราเคยไปเซเว่นแล้วทุกคน แต่ว่าแบตเตอรี่โทรศัพท์หมดก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดู ก็เลยวันนี้ ก็เลยตอนนี้จะไปเซเว่นแล้วก็จะแบบว่าถ่ายมาให้ทุกคนดูเนาะว่าเซเว่นบ้านเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้ขนมเยอะ ขนมก็คือจะมีแบบที่บ้านเราแบบไม่ได้มีขายด้วยนะคะ แล้วก็เห็นตัวเนี้ย ทุกคนมันน่ากินมากเลยอะ เอาดีๆ เคยเห็นเขารีวิวกัน ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวจะลองซื้อไปแล้วก็ลองรีวิวดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง แล้วก็ตัวเนี้ยคือแบบแปลกตามากเลยอะ มันคืออะไรอะ มันคล้ายๆเป็นเส้น เส้นเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แต่ เราจะไม่ได้กินอะไรเยอะเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้อง เดินทางต่อแล้วค่ะ
อีกหนึ่งสิ่งที่รู้สึกว่าตกใจมากๆในเซเว่นของเวียดนามก็คือนี่เลยค่ะทุกคนคือจะบอกว่าเซเว่นบ้านเขาเนี่ยมีเมนูหลากหลายมากๆทั้งเครื่องดื่มรวมถึงอาหารด้วยหรือแม้กระทั่งเบอร์เกอร์อะค่ะทุกคนก็คือมีทุกอย่างเรียกได้ว่าคือเข้าเซเว่นที่เดียวนี่คือครบจบทีเดียวเลยค่ะทุกคนต่อไปเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู Family Mart ที่เวียดนามกันนะคะ จะบอกว่าเข้ามาแป๊บเดียวก็คือตกใจเลย มีปลากระป๋อง3แม่ครัวขายที่ Family Mart ของเวียดนามด้วยนะคะทุกคน แล้วก็นอกจากนั้นก็คือจะเป็นมาม่าของต่างประเทศรวมถึงมาม่าของเวียดนามด้วยนะคะ ก็คือมีหลากหลายมากๆ พอเราแวบจาก Family Mart เสร็จนะคะ ซื้อของคาวไปเรียบร้อยแล้วก็แวบมาซื้อของหวานที่เบียร์ปาป้าค่ะ จะบอกว่าร้านนี้ชูครีมอร่อยเด็ดมาก เป็นร้านเจ้าประจำของนุชเลยค่ะทุกคน
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตี 3กว่าจะตี 4แล้วกำลังจะออกไปที่สนามบินกันนะคะ วันนี้แต่งเต็มนิดนึง อากาศร้อนมากตอนนี้ เดี๋ยวนะ ตอนนี้กำลังนั่งรอรถ ตู้นะคะ กำลังจะไปสนามบิน